สวัสดีครับนี่ก็ช่องเชิงพาทัวร์ครับผม วันนี้ก็ มีแขกพิเศษนะครับ เป็น นักมวยของเมืองไทยนะ ก็ชื่อในวงการก็ยอดศิลา แฟร์เท็กซ์
ครับ
วันนี้จริงๆไม่ได้มาทัวร์ไหนนะ คือวันนี้ผม จะบอกว่าไงอะ ตามช่องบรรเทิงพาทัวร์ใช่ไหมคือวันนี้ ผมไปเหมือนแบบ ไปสัมภาษณ์งานนะครับ ก็คือ ที่ยิมยิมหนึ่งนะครับ ที่เนี่ยชื่อเนี่ย TMX ของประเทศจีนนะครับ ก็ไปเจอน้องนะครับ เป็นคนไทยนะ เป็นคนไทยก็
ครับ
น้องก็บอกว่า เราเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลย นะครับ แต่ว่าเราไม่เคยได้เจอกัน คือผมก็งงนะ ผมก็ถามวนแล้วผมโทรไปถามที่อะไรนะ ที่กงสุลที่ปักกิ่งครับว่ามีคนไทยอยู่ประเทศที่ผมอยู่ไหม เขาบอกว่ามีอยู่ แต่ว่าผมก็ฮะมีอยู่ ไม่อยู่เหรอ แล้วทำไมผมไม่เคยเจอคนไทยคนนั้นเลย ก็เนี่ยครับเฉลยแล้วเป็นน้องคนนี้นะครับ มีแค่หนึ่งคน มีสองคนนะในประเทศจีนที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือเมืองเฮงลงเจีย
อืม
ตัวไหมเบบี
อืม
เฮงลงเจียครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้อง ยอดศิลานะครับ ยอดศิลา แฟร์เท็กซ์นะครับ ก็
ต้องหวัดดีก่อนไหม
ต้องหวัดดีก่อน
หวัดดีหวัด
นะก็หวัดดีก่อนครับก็หวัดดีครับ
หวัดดีครับ
อันนี้น้องยอดศิลานะครับแฟร์เท็กซ์ก็เป็นครูฝึก นักมวยไทยของยิม ทีม X นะครับของเมืองเฮงลงเจียนะครับ เป็นคนเดียวเลยมั้ง
ครับครับครับ
ใช่ไหมมีคนเดียวที่เป็นคนไทยเนาะ
ครับ
คนไทย ก็ วันนี้นะครับจะมาบอกเพื่อนๆว่าการชีวิตอยู่ ของน้องกับผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ กับ ช่องบรรเทิงพาทัวร์ ศิลาครับ
ครับ
อยู่ที่เมืองจีนเป็นไงบ้างครับ รู้สึก ดีไหม
ก็โอเคครับพี่ <laughs> ก็โอเคครับ
<laughs> โอเค โอเค คือ <coughs> หนึ่งไปสอนมวยเนี่ย ศิลา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยากไหมกับการที่เราไปคุยกับนักมวยที่ก็คือเป็นนักเรียนที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยด้วยทักษะด้วยการสื่อสารเนี่ยยากไหม
ยากนะพี่บางครั้งเราก็สื่อสารกับเขาไม่ได้ครับ ก็ยากอยู่นิดนึง
ยากอยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วถามว่า อ่ะอย่างนี้ อาหารดีกว่าจะเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเข้าแบบซีเรียส
ครับ
อาหารเป็นไงบ้างชอบไหม เมืองจีนถูกปากเราไหมเอาแต่ยิงจากใจเลย
ที่จริงอาหารจีนมันก็ไม่ค่อยถูกปากหรอกพี่
คืออย่างนี้เพื่อนๆคือด้วยน้องเนี่ยน้องเป็นคนไทยแล้วก็เป็นคนมาจากอีสานนะครับน้องมาจากเมืองอุดร
ครับ
แล้วคือก็ต่อยมวยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ของสหประชาชาติ ใช่ไหม
ที่
ที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นครับแต่ว่าที่ไทยไป
อ๋อเป็นแชมป์ที่ญี่ปุ่นรุ่น
รุ่นประมาณหก ประมาณ58ได้ครับ
58 19ไม่เกิน60รุ่นไม่เกิน60แล้วกัน ก็น้องเป็นแชมป์ได้เข็มขัดมานะครับก็ได้ไปอยู่ที่ค่ายค่ายหนึ่งนะครับบอกประวัติน้องก่อนได้อยู่ค่ายค่ายหนึ่งแล้วก็ได้มีการโยกย้ายนะครับมาเป็นครูฝึกมวยที่เมืองจีนนะครับ ก็ ผม มาเจอน้องเนี่ยก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาเจอน้องเนี่ย เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มาก คือผมนอนอยู่ห้องเฉยๆนี่แหละแล้วก็มีเพื่อน ของแฟนผมในภรรยาของผมนะครับ ถามว่าเฮ้ยอยู่เป็นคนไทยเหมือนกันน่ะน่าจะรู้มวยไทยนะแล้วเนี่ยที่เมืองที่อยู่เนี่ยก็มีคนไทยอยู่เป็นครูฝึกมวยฮะผมบอกเฮ้ยคนไทยเหรอ
ซึ่งที่จริงมันก็ใกล้ๆกันนะพี่
<laughs> แล้วที่เซอร์ไพรส์นะเพื่อนๆคือจะบอกว่ามันอยู่ใกล้แค่เนี้ยเดินไม่ถึง1 นาทีอ่ะเพื่อนเพื่อนคือยิมมันอยู่ใกล้ผมมากแล้วผมก็บอกว่าฮะ มันใช่เหรอแล้วก็คุยไปคุยมา อ๋อมาอยู่ตรงนี้ก็เลย วันนี้ก็เลยไปเจอน้องครั้งแรกน้องยังงงฮะพี่คนไทยเหรอไม่น่าพี่เหมือนคนจีนจังคือรถด้วยกันเนี่ยนะนั่งข้างน้องเนี่ยน้องบอกฮะพี่คนไทยเหรอ
<laughs> ผมยังไม่กล้าคุยกับพี่เลย
บอก น้องบอกไม่กล้าคุยกับพี่เลยผมว่าคนไทย พอคุยไปคุยมาก็รู้จักกันแล้วก็ วันนี้ก็ได้น้องครับได้น้องช่วยในเรื่องของการพูดคุยคือผมเนี่ย มีพื้นฐานด้วยมวยพื้นฐานก็ปกติครับพื้นฐานที่เรารู้กันคนไทยคือเราก็มีมวยไทยอยู่ในจิตวิญญาณอยู่แล้วเนาะก็อย่างว่าแหละ เราด้วยแต่น้องเขาเป็นมวยมืออาชีพนะครับผมก็เป็นมวยที่เรียนมาจาก อาจจะขุนพักนักจำแล้วก็เรียนมาจาก ในกองทัพที่เขามีสอนนะครับ แล้วก็เลย มาเขาเรียกว่าอะไร มาเหมือนอาจจะเป็นผู้ช่วยน้องแต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอทางผู้บริหารของทางยิมนะครับตอบรับไหมว่าผมผ่านไหม แต่น้องก็บอกว่าอยากให้ผมไปช่วยงานน้องก็คือมันมีคนไทยคนเดียวแล้วก็สื่อการสื่อสารคือผมเนี่ยภาษาอังกฤษได้พอได้ไม่เยอะมากแล้วก็ภาษาจีนก็คือพอได้
<laughs> ครับ
ก็เลย คุยกับน้องว่าน้องโอเคไหมคือตัวน้องอะน้องโอเคแต่คือตัวทางบอสหรือทางผู้จัดการเนี่ยเขาไม่รู้จะโอเคไหมก็น้องเดี๋ยวน้องจะช่วยคุยให้
ครับ
ก็ จริงๆวันนี้รู้สึก happy นะ แล้วก็มีการ
ดีใจพี่ดีใจ
ดีใจ ดีใจมาก
<laughs> ดีใจมากพี่
คือด้วยผมมากอดแชมป์มาเพื่อนๆผมมากอดแชมป์อะครับ แชมป์ Japan นะครับผมเพื่อนรุ่น60ก็ อยากฝากเพื่อนๆนะครับ
<laughs> ก็อยู่ใกล้ๆกันนะพี่ไม่ได้เจอกัน
เจอคือจะบอกว่าตอนช่วงที่มีฤดูหิมะนะฤดูหิมะน้องเนี่ยมาถ่ายรูปเนี่ยตรงที่ผมอยู่เนี่ย ก็คือตรงเนี้ยคือใกล้มากเดินไม่ถึงอ่ะตีให้59อ่ะ49คือเจอกันละแต่คือผมกับน้องอ่ะคือคาดกันไม่เจอกันอ่ะ แล้วคือแบบน้องก็บอกว่าอยู่ที่เนี่ยเหงามาก ไม่มีใครคุยภาษาไทย
เหงามากพี่
ไม่มีใครคุยภาษาอีสานด้วยเลย
<laughs> ครับ ครับ
นะครับ ก็เลยผม
ปกติผมก็คุยภาษาอีสานนะ <laughs> แต่มาเจอพี่เขาก็คุยแบบ
คือ ก็จะบอกว่าผม
ภาษาไทยนิดหน่อยครับ
ก็มาเชิญแหละเอ้ยผมก็ดูก่อนนะน้องมายังไงวะแบบไหนวะแต่น้องคือแบบมาคือ open heart คือแบบเปิดใจเลย ผมก็เลยบอกโอเค ผมก็ open แล้วเมื่อกี้ก็นั่งคุยภาษาอีสานกันนั่งฟังเพลงภาษาอีสานกัน คือเราทุกอย่างเคมีมันตรงกัน แล้วผมก็ เลยยังไงก็ยังไงวะ
ไม่มีอะไรต้องแอคอะพี่
อัดคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่า เพราะว่าจริงๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเคียงที่เนี่ยนะครับ มีเพื่อนแนะนำเพื่อนเนาะคนจีนหรือคนไทยก็แล้วแต่ ทีม X นะครับ ก็เป็นสถาบันมวยที่มี แชมเปี้ยนนะครับ การันตีในการ
<laughs> ครับ
ดูแลใช่ไหมตอนนี้ที่เนี่ย ตักสอนมวยนานเท่าไหร่ละ
ก็ประมาณ7 เดือนได้พี่7 เดือน 8 เดือนได้
7 เดือน ก็คือเกือบปีแล้วเพื่อนๆเรียนมวยไทยนี่คือตามคนสอนนะครับ แล้วก็เทรนนิ่งทุกอย่างวันนี้ผมก็ได้ไปลงช่วยตักสอนมาบางส่วนนะครับ ในเรื่องของการบริหารแล้วก็ออกหมัดออกเท้าออกสเต็ปการ เดินการสืบเท้าต่างๆนะครับ
ครับวันนี้ก็มีพี่ไปสอนก็พอได้อยู่
<laughs> พอได้ก็จะช่วยน้อง
<laughs> พอได้อยู่ครับพอยืน step นิดหน่อยได้อยู่ครับ
ก่อนมาเพื่อนๆผมก็พอมีเชิงเหมือนกันนะ ก็ไอ้บอกว่าคือวันนี้นะครับก็ ยินดีมากๆที่ ได้รู้จักน้องแล้วก็ได้สัมผัสชีวิตน้อง คือวันนี้จะบอกว่า ผม เป็นสองคนนะครับ ในเมืองต้าชิงนะในเมืองเนี้ยในเมืองที่ผมอยู่กันเนี่ย
ใช่พี่
มันมีแค่สองคนคนไทยเมื่อกี้ดูมันเหงาแค่ไหน
สองคนครับ
ไม่ได้พูดไทย แล้วก็ไม่ได้พูดภาษาอีสานกัน
ช่วงโควิดด้วยพี่
แล้ว
<laughs> ช่วงโควิดก็ปิด
คน
ไปใหญ่เลย
คือต่างคนต่างเหงานอนอยู่ในห้องออกไปไหนไม่ได้นะครับ แล้วพอมาเจอกันวันนี้ก็เราก็รู้สึกว่า happy มากๆ แล้วก็ด้วย หน้าที่ของน้องนะครับ น้องก็เป็นครูฝึก ซึ่งดีกรีเขาก็ไม่ธรรมดานะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดตามทาง YouTube นะครับลองไป search ดูนะครับว่ายอดศิลา แฟเท็กซ์ นะครับ
ครับ
ยอดไปดูได้เลยนะครับ ผู้ชายคนนี้
เดี๋ยว ได้ลงวิดีโอคู่กับพี่เขาด้วยครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาไปดูว่าผมไปทำอะไรกันบ้างสองคน
ตอนนี้ก็เป็นครั้งแรกครับ
วันหนึ่ง ครั้งแรกวันนี้เป็นครั้งแรกก่อนเปิดหัวคลิป
แต่เดี๋ยวก็มีวิดีโอบ่อยๆครับ
เดี๋ยวพอครั้งหน้าครับก็จะได้มีไปเตะฟุตบอลกันว่ายน้ำแล้วก็ไป
ครับ
ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพราะว่าวันนี้เรามาเจอครั้งแรกแล้วก็รู้สึกทุกคนต่างคนต่างรู้สึกดีคือผมกับน้องเนี่ย น้องตอนเนี้ย
รู้สึก happy ครับพี่วันนี้
<laughs> happy สุดยอดคือจะบอกว่าน้องเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆแล้วก็ เวลาคุยพูดจาก็คือ ต่างคนก็ต่างแต่แรกคือแต่ต่างก็แบบเก่งกันอ่ะเฮ้ย
ตอนแรกก็เก่งๆเขินๆหน่อยพี่
เก่งกันเลยเอ้ยมันยังไงวะพี่มาแนวไหนวะอะไรแต่คือพอผมเปิดน้องเปิดเราก็คุยกันเข้าใจนะครับ
ครับ
ก็วันนี้จะมาเสนอเพื่อนๆนะคือว่า จริงๆแล้ว เราสองคน คือเป็นจะบอกว่าเป็นแค่สองคนที่อยู่ในเมืองนี้แล้วก็
ใช่ครับ
จะบอกว่าเป็นคนไทยในประเทศจีนแล้วเป็นประเทศจีนที่อยู่ทางเหนือ ซึ่งมันห่างไกลจาก
ซึ่งมันห่างไกลมากพี่นั่งเครื่องจากที่บ้านเรามาที่นี่โอ้โห90
ไกลมาก มันห่าง
ชั่วโมง อ่ะพี่คิดดู
คือจะบอกเพื่อนคือมันไกลมากนี่คือ ฟังจากปากของยอดศิลานะครับคือจะบอกว่ามันไกลมากๆแล้วก็ มันจะบอกว่าไงอ่ะ มันไม่มีใครหรอกคนไทยอ่ะที่จะมาถึงเมืองนี้คือที่จะคิดว่าจะมาเที่ยวที่นี่ แต่ผมจะบอกว่าที่นี่ มีคนไทยอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูกัน
มีครับแค่สองคนครับ
<laughs> จะบอกว่าเพื่อนว่าที่นี่มีคนไทยอยู่นะครับอาจจะเป็นแค่สองคนโอเคแต่ยังมีคนไทยอยู่นะ
แต่อยากขอบอกครับที่นี่หนาวที่สุด
เพื่อนๆรู้ยังที่ผมทำคลิปไปว่าที่นี่มีหิมะตก แล้วคือผมมาเตรียมชุดมาคือแบบชุดแบบบางๆอ่ะคือเป็นไทยแบบบางๆมากผมก็บอก เอ้ย ตักมีชุดกันหนาวยังวะตักบอกมีแล้วพี่แล้วผมเจอหนาวแล้วพี่โคตรหนาวเหมือนกันผมเลย
โคตรหนาวจริงพี่
ผมคิดว่าร้อนมากคือมันหนาวมากๆก็วันนี้เดี๋ยวเราคุยกันพอหอมปากหอมคอก่อนเนาะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยว
ครับ
พรุ่งนี้หรือวันไหนนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตนะครับ การอยู่แล้วก็การที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศจีนนะครับผมกับน้องว่าเป็นยังไงเพราะตอนนี้ก็คงจะติดอยู่2คนนี่แหละวันนี้ก็อยู่ห้องเดียวกันเพราะว่าน้องอยากจะคุยกับพี่แล้วก็อยากจะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกว่านี้
คงต้องทำคลิปด้วยกันอีกนานครับ
อีกนานแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับผมอาจจะทำช่องให้น้องแล้วเดี๋ยวทำช่องให้น้องเดี๋ยวอาจจะใช้ โทรศัพท์ผมทำช่องให้น้องแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะติดตาม ช่องผมผ่านทางน้องหรือว่าติดตามทางน้องได้เลยในการ search ในการ search YouTube เนาะสำหรับวันนี้ก็คุยกันเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันมะรืนมีกิจกรรมอัปเดตยังไงผมมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีนะครับผม
แต่ต้องอัปเดตเยอะครับ <laughs> เพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วครับ
เยอะ อยู่ด้วยกันเพราะว่าตอนนี้ผมกับยอดมวยนะครับผมแล้วมาเจอกันแล้วครับโอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ